เมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมาทางไทยฮอนด้าได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ด้วยการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่และอัปเดตสีสันใหม่ๆที่น่าตื่นตาตื่นใจ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกทุกรายละเอียดกันครับ เริ่มกันที่รถครอบครัวยอดนิยมตลอดกาล All New Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมดีไซน์ใหม่หมดจดทั้งคัน ที่พิเศษสุดๆ คือรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบ Honda Smart Key กุญแจรีโมทอัจฉริยะใช้งานง่ายและปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิม พร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี แบบ Type C นอกจากนี้ยังมาพร้อมเรือนไมล์แบบ แอล ซี ดี ที่ทันสมัยและคมชัด ระบบเบรก ซี บี เอส ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ พื้นที่เก็บของ U-Box และถังน้ำมันที่ใหญ่ขึ้น ให้คุณไปได้ไกลกว่าเดิมในทุกๆทริป และยังมาพร้อมราคาที่จุใจ ทั้งรุ่นล้อซี่ลวดในราคา ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท รุ่นล้อแม็กซ์ราคา ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท มาพร้อม สาม สีใหม่ และรุ่นท็อป Smart Key พร้อมล้อแม็กซ์ราคา หกหมื่นแปดร้อย บาท แต่สำหรับใครที่ชอบความสปอร์ตซิ่งๆ ต้องรุ่นนี้เลยครับ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Special Edition มาพร้อมโช้คอัพ Profender ที่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและเกาะถนนยิ่งขึ้น พร้อมชุดสีและสติกเกอร์ เอช ทู ซี สุดพิเศษ ผลิตมาในจำนวนจำกัดเพียง ห้าร้อย คันเท่านั้น ในราคา หกหมื่นหกพันสองร้อย บาท สำหรับสายพรีเมียมสปอร์ตต้องนี่เลย Forza สามร้อยห้าสิบ รุ่นพิเศษ Ohlins Beyond Perfection ที่ยกระดับความหรูหราและสมรรถนะให้เหนือกว่าใคร ไฮไลท์คือโช้คอัพ Ohlins Special Edition ที่มาพร้อมปุ่มปรับค่า compress สีทองสุดหรู พร้อมชุดแต่ง เอช ทู ซี และพักเท้าหน้า พักเท้าหลังสีทอง ที่เพิ่มความโดดเด่นและสปอร์ต จำนวนจำกัดเพียง ห้าร้อย คันทั่วประเทศ ราคาแนะนำ สองแสนเจ็ดพัน บาท และที่ทุกคนรอคอย คือการเฉลยพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั่นก็คือโจอี้ภูวศิษฐ์นั่นเองครับ ตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่รักในเสียงเพลง และพร้อมเดินทางไปทุกที่อย่างมีสไตล์ ซึ่งสอดคล้องกับคอนเซปต์ใหม่ของรถเป็นอย่างดี เนื่องในโอกาสพิเศษครบรอบ หกสิบ ปีนี้ ไทยฮอนด้ายังจัดตั้งโครงการบริจาคหมวกกันน็อกจำนวน หกหมื่น ใบ มูลค่า หกสิบ ล้านบาท โดยร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ สถาบันศึกษา ส่งมอบหมวกกันน็อก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ รณรงค์เรื่องความปลอดภัย และสร้างความตระหนักรู้ให้กับคนไทยทุกคน เพื่อขับเคลื่อนสังคมไทยให้ปลอดภัย อุบัติเหตุเป็นศูนย์ และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของไทยฮอนด้าที่เรานำมาฝากกันครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามพวกเราเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องใหม่ๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ